นี่น่าจะถือว่าเป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวนะครับในงบประมาณราคาพันกว่าบาทเท่านั้น แต่ว่าเขามีในเรื่องของตัวตัดเสียงรบกวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Hybrid Active Noise Cancelling นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth แถมการ delay เนี่ยค่อนข้างต่ำมาก เพราะว่าเขามีตัวโหมดเกมนะที่ delay เพียงแค่ 0.06 วินาทีเท่านั้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมมีหูฟังหนึ่งตัวนะมารีวิวกันเป็นหูฟังจากทาง Edifier จริงๆเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยเห็นผมรีวิวไปบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นลำโพงตั้งโต๊ะ หูฟัง True Wireless หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวหูฟังครอบหูพวกนี้เนี่ยผมเคยรีวิวมาหมดแล้วนะครับแล้วก็แบรนด์ Edifier เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงสำหรับในเรื่องของหูฟังหรือว่าในส่วนของตัวลำโพงนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยทาง Edifier เขาก็ได้ออกหูฟังในราคาประหยัดออกมาอีกแล้วนะครับต้องใช้คำว่าอีกแล้วเพราะว่าหูฟังหลายตัวหรือว่าลำโพงหลายตัวที่ผมรีวิวให้ Edifier ไปเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าราคาค่อนข้างเข้าถึงแล้วก็จับต้องได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเจ้าตัว Edifier WH700NB Pro นะครับราคาค่าตั๋วของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,990 บาท ซึ่งเวลาที่คุณซื้อจริงเนี่ยใส่โค้ดส่วนลดดูนี้นั้นในช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณพันกลางๆเท่านั้นนะครับราคาถือว่าค่อนข้างดี แต่ถามว่าหูฟังราคาพันกลางๆเนี่ยมันจะดีได้ขนาดไหนนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ผมสนใจมากคือว่ามันมีตัวนี้ครับ High Res Audio นี่คือหูฟังที่มีฟังก์ชัน High Res มาให้นะครับแล้วเขายังมีในเรื่องของตัวระบบ ANC หรือว่าตัว Active Noise Cancelling นั่นเองนะครับแน่นอน Active Noise Cancelling เนี่ยยุคนี้หลายคนน่าจะเริ่มเคยชินได้เคยใช้งานกันแล้วนะครับที่เวลาเราใส่หูฟังเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกเงียบมันรู้สึกแบบตัดเสียงรบกวนออกไปได้นะครับแต่หูฟังแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการตัดเสียงเนี่ยความสามารถไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาได้ในเรื่องของการตัดเสียงแบบไฮบริดด้วยนะครับ ก็คือคุณสามารถปรับให้มันแบบรับเสียง ambient จากข้างนอกเข้ามาโดยที่ไม่ต้องถอดหูฟังก็ได้ หรือว่าปิดฟังก์ชัน Active Noise Cancelling ตัวนี้ไปก็ได้นะครับ โดยการตัดเสียงของเขาเนี่ยตัดเสียงได้สูงสุดอยู่ที่ลบ 43 เดซิเบล ถามว่าพอเราใส่ครอบหูเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยความเงียบจากการครอบแล้วเจอฟังก์ชันตัว Noise Cancelling เข้าไปเนี่ยถึงขั้นไม่ได้ยินคนอื่นเลยไหม อันนี้ผมบอกเลยนะว่าหูฟังตัวนี้ต่อให้คุณเปิด Noise Cancelling เต็มที่ก็ตามทีนะครับ คุณจะยังคงได้ยินเสียงเล็กๆ น้อยๆในเวลาที่คนอื่นทำงานอยู่ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นหูฟังแบบครอบหู มันไม่ใช่หูฟังที่เป็นแบบ ear plug หรือว่า in ear ที่แหย่เข้าไปในหูดังนั้น เสียงมันยังสามารถเล็ดลอดเข้าไปตรงขอบตรงนี้ได้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 เลยสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อแบบบลูทูธครับ ตัวนี้ค่า latency ต่ำมาก เพราะว่าเขาสามารถเอาไปเล่นเกมได้ใครที่แบบชอบเล่นเกมโทรศัพท์มือถือแล้วต้องการฟังเสียงแบบจริงจังเขามีโหมดเกมนะครับค่า latency 0.06 วิ แล้วยังรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยได้ในเรื่องของตัวฟังก์ชันที่เป็น ACC หรือว่า SBC มีมาให้ครบทุกอย่างนะตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์หูฟังตัวนี้จะเป็นสีดำเรียบๆเลย จริงๆเขาก็มีสีสันให้เลือกนะแต่ว่าวันนี้ที่หยิบยกมาเนี่ยจะเป็นสีดำถามว่า first impression สิ่งแรกที่ผมชอบก็คือ สัมผัสครับ มันรู้สึกนุ่ม มันรู้สึกใส่สบายมาก ไอตัวฟองน้ำหรือว่าตัวหนังตัวนี้ครับเขาใช้หนังที่เป็นแบบ PU นะครับ ก็เวลาที่เราจับเนี่ยมันรู้สึกดีนะครับ แล้วก็เวลาที่ใส่เนี่ยมันรู้สึกแบบไม่หนักหัว มันไม่ปวดหัวอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น PU เป็นหนัง PU เหมือนกันก็นุ่มๆนิ่มๆนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยเขาสามารถบิดอย่างนี้ได้นะครับ เนี่ยบิดได้แบบสบายๆเลย แล้วก็เขายังมีตัวที่พับนะครับ เพื่อที่จะไว้พับแล้วพกพาอาจจะใส่กระเป๋าอะไรต่างๆ ก็ได้ ตัวหูฟังก็จะพับได้ค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการปรับไซส์ขนาดนะครับหูฟังตัวนี้เขาสามารถปรับได้นะครับ โดยการดึงลงมา นี่ ตัวโครงสร้างวัสดุด้านในก็จะเป็นเหมือนกับตัวเหล็กสแตนเลสแบบสปริงนะครับ สามารถบิดสามารถงอรองรับแรงกดแรงทับอะไรต่างๆเนี่ยได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่หูฟังตัวนี้เนี่ยน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของตัว driver ด้านในครับ driver ข้างในของเขาเนี่ยมีขนาด 40มิลลิเมตรด้วยกันนะครับ ยิ่ง driver ใหญ่เนี่ยก็ยิ่งสามารถให้รายละเอียดเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ driver 40 มิลนะครับ แต่ความพิเศษของเขาคือตัวไดอะแฟรมของตัว driver ของเขาครับ มันจะเป็นไดอะแฟรมแบบ composite เคลือบไทเทเนียมทำให้ได้รายละเอียดเสียงอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะมากกว่าปกตินะแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ชาร์จ 1 ครั้งใช้งานได้สูงสุดนะครับ 52 ชั่วโมงในโหมดปกติ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่า เฮ้ย เราใช้หูฟังต้องใช้แบบเต็มที่ เปิดโหมดเกม เปิดฟังก์ชัน noise cancelling นะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ที่ประมาณ 30 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แอบทำให้ผมตกใจเลยคือเรื่องของระบบ fast charge ครับ หูฟังตัวนี้มี fast charge นะครับ ก็คือถ้าคุณเสียบชาร์จเข้าไปตัวนี้ครับ มันจะมีรู USB Type C นะครับ เสียบชาร์จเข้าไป 15 นาที คุณจะสามารถใช้หูฟังตัวนี้ได้ 10 ชั่วโมง คือแบบ เฮ้ย จริงเหรอ เสียบชาร์จ 15 นาทีใช้งานได้ 10 ชั่วโมง มันคือนานมากนะ คือเอาจริงๆ เสียบ 15 นาทีใช้งานได้ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ก็ถือว่า happy แล้วก็เรียกได้ว่า เฮ้ย ระบบการชาร์จเร็วเขาทำออกมาได้ดีจริงนะ แล้วก็ตัวรูชาร์จตัวนี้มันเป็น Type C แล้วก็หาสายอะไรต่างๆ ชาร์จได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการ pairing ตัวนี้ผมแอบชอบในเรื่องของการ pairing มาก เพราะว่าถ้าคุณเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถืออื่นอยู่ แล้วคุณอยากจะย้าย product อยากจะย้ายในการเชื่อมต่อ คุณแค่กดคำว่าปุ่มบลูทูธตัวนี้ครับ กดค้างไว้ประมาณ 5 วิ มันจะเปลี่ยนเข้าไปโหมด pairing และคุณสามารถใช้ device อื่นเนี่ยในการเชื่อมต่อได้ในทันที เรียกได้ว่าไม่ต้องหงุดหงิดอ่ะ เพราะผมเคยใช้หูฟังหลายตัวบางตัวก็เชื่อมต่อยากบางตัวต้อง disconnect ต้องกดปุ่มที่ท่าทางพิเศษอะไรไม่รู้เยอะแยะไปมากมายนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยคุณแค่กดค้างตัวเนี้ย5 วิ แล้วคุณสามารถย้ายโทรศัพท์มือถือในการเชื่อมต่อได้เลย หรือว่า product อื่นๆในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของตัวที่ลดเสียงเพิ่มเสียงนะ ก็จะมีปุ่มที่สำหรับไว้กดต่างๆ ได้ ก็ฟังก์ชันตัวหูฟังไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่าย ๆ เลย แต่ความพิเศษของหูฟังตัวนี้นะครับก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้นะครับ หูฟังตัวนี้มีแอปนะครับ ก็จะเป็นตัว Edifier Connect นะครับ เป็นยังไงก็เอางี้เลย เดี๋ยวผมหยิบมารีวิวให้ได้รับชมกันนะครับ นี่คือหน้าตาตัวแอป Edifier Connect นะครับ ซึ่งผมบอกตรงว่าหน้าแอปเขาค่อนข้าง simple ใช้งานง่ายมากนะครับ ก็อย่างแรกเลยระบบควบคุมการตัดเสียงรบกวนก็คือตัว ANC นะครับ ตัวนี้คุณสามารถเลือกตัดเสียงรบกวนได้ว่าคุณจะตัดในระดับใดนะครับ ก็จะมีสูงกลางการลดเสียงลม เสียงรอบข้าง หรือว่าปิดการตัดเสียงรบกวนก็ได้ คุณสามารถปรับโหมดได้นะครับ ถ้าต้องการเงียบมากที่สุดเนี่ยก็เลือกเอาไว้ที่ระดับสูงนะครับ ก็เหมาะกับการใช้งานบนเครื่องบินอะไรประมาณนี้ กลางๆก็ร้านกาแฟต่างๆนะครับหรือว่าการลดเสียงลมเวลาที่คุณอยู่นอกสถานที่ไปนั่งเล่นตามสวนสาธารณะอะไรต่างๆ หรือเสียงคนคุยกันจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอันนี้คุณสามารถตัดเสียงรอบข้างตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะปิดเลยไม่ใช้ฟังก์ชันตัวนี้แบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับและต่อมาครับในส่วนของตัวหูฟังตัวนี้นะครับก็จะมีในเรื่องของตัวเอฟเฟกต์เสียงที่สามารถปรับตั้งค่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานป๊อปแบบคลาสสิกหรือล็อกนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีก็คือตัวฟังก์ชันที่มันเป็น Equalizer ครับเราไม่สามารถปรับ Equalizer แบบ manual ได้นะครับอันนี้จะต้องเป็น preset ที่เขามีมาให้นะครับอันนี้ก็ขอตินิดนึงแล้วกันแล้วก็ในส่วนของตัวโหมดเสียงตัวนี้นะครับตัวโหมดเสียงตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีการปรับแบบเปิดฟังเพลงทั่วๆไปนะครับหรือว่าถ้าคุณต้องการ low latency ในการเล่นเกม คุณก็แค่ปรับมาที่โหมดเกม อันเนี้ยมันก็จะลดในเรื่องของค่า latency ลงเหลือ 0.06 millisec เท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับระบบจำลองเสียงนะครับเขาเรียกเวที stage เสียงมันจะดูกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับก็ประมาณตามนี้ที่เขาจะมีปรับตั้งค่าให้นะครับแค่นี้เลยในส่วนของตัวแอปที่เหลือมันก็จะมาเป็นแบบตำแหน่งของผลิตภัณฑ์เราสามารถดูตำแหน่งได้นะครับอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีเนี่ยก็จะมีการบอกว่าตำแหน่งเราอยู่ตรงบริเวณไหนแถวไหนอะไรต่างๆอันนี้ก็มีแจ้งบอกได้นะผลิตภัณฑ์ที่ใช้ร่วมกันได้ อันนี้ก็เป็นรุ่นต่างๆของทาง Edifier ที่ใช้ร่วมกับตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นั่นเองครับ ทีนี้ถ้าสมมุติลองถามเรื่องของเสียงนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง อันเนี้ยผมต้องบอกตรงๆว่าเสียงอาจจะชื่นชอบสำหรับบางคน และไม่ชื่นชอบสำหรับบางคนนะครับถ้าสมมติใครหลายๆคนได้ดูรีวิวผมเนี่ยจะรู้สึกว่าผมเนี่ยจะชอบหูฟังโทนทุ้มหรือว่าชอบเบสหนักๆนะครับแต่ว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ถูกจริตกับผมสักเท่าไหร่นิดนึงนะครับแต่ถามว่าเสียงดีไหมยังคงดีอยู่นะครับอย่างแรกเลยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึก หูฟังตัวนี้มันน่าจะไปได้อีกก็คือในเรื่องของตัว stage เวทีที่ผมรู้สึกว่าตัว stage เวทีเนี่ยมันไม่กว้างมันไม่สมกับตัวที่มันเป็นหูฟังแบบครอบหูนะครับแต่ด้วยของตัวเสียงแหลมที่เขาขับออกมาเนี่ยผมพูดตรงๆว่าถ้าใครชอบฟังโทนเสียงแบบเสียงใสๆเสียงแหลมเสียงสูงนะครับหูฟังตัวนี้จะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณเป็นคนชอบฟังเสียงกลางเสียงเบสเนี่ยเสียงกลางอันนี้ถือว่าค่อนข้างดีแต่ว่าเสียงเบสเนี่ยผมรู้สึกว่าโทนเบสออกจะค่อนข้างแข็งไปนิดนึงนะครับมันจะมาเป็นแบบเบสออกแบบแข็งๆอ่ะมันไม่ได้ดูนุ่มลึกสุขุมนะครับแต่ว่าเบสมันจะออกมาเป็นก้อนแข็งไปเลยนะครับแต่ stage เวทีตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้กว้างมากมายแต่เหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงแนวแจ๊สชอบฟังเพลงแนวแบบสดใสชอบฟังเพลงแนวแบบเสียงใสๆออกชอบโทนแหลมอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้น่าจะถูกใจเลยนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเนาะว่าไอ้พวกลำโพงหรือว่าหูฟังต่างๆเนี่ยมันแล้วแต่จริตของคนขึ้นอยู่กับความชอบเลยหูฟังตัวไหนที่แบบ เสียงเบสไม่สุดไม่สะใจผมก็จะรู้สึกไม่ชอบแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าเฮ้ยชอบเสียงใสเสียงแหลมชอบเวทีแบบไม่ต้องใหญ่มากแต่รู้สึกได้ยินเสียงกรุ้งกริ้งอะไรต่างๆครบทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าไอ้หูฟังตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนแบบนั้นเลยดังนั้นถ้าใครบอกว่าต้องการหูฟังฟังเสียงสบายๆเสียงใสๆออกโทนสูงตัวนี้น่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณนะครับแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณชอบไปทางเบสหนักๆเลยตัวนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เอางี้เดี๋ยวเราไปลองฟังหูฟังตัวนี้กันดูว่าโทนเสียงต่างๆเนี่ยที่ได้ยินเนี่ยมันจะเป็นยังไงไปลองฟังกันดูครับ
Your breath, I can feel the shame running through your head. I just wanna stop it. I just wanna stop it. From me, the other side is free. I'm burning up. You got me falling free into eternity.
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Edifier wh700nb Pro ตัวนี้นะครับก็การฟังเพลงการอะไรต่างๆ น่าจะได้ยินกันไปแล้วนะครับ ผมมองว่ามันถือว่าเป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ค่อนข้างคุ้มค่าด้วยราคาไม่ถึง 2,000 บาท ได้บลูทูธที่เรียกว่า latency ต่ำมากเป็นหูฟังไร้สายที่แบตอึด และก็ที่สำคัญเลยคือชาร์จแบตหนึ่งครั้งอ่ะมันใช้งานได้นานมากๆนะครับเหมาะสำหรับสายพกพาสายเดินทางเพราะว่าตัวหูฟังเนี่ยค่อนข้างเบานะครับแล้วก็พับเก็บอะไรต่างๆเนี่ยได้แบบค่อนข้างสะดวกเนี่ยคุณคิดดูดิพับเก็บแค่นี้ครับแล้วคุณหากระเป๋าใส่หรือว่าถุงผ้าใส่เนี่ยมันก็สามารถพกไปไหนมาไหนได้แล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดมันหายขึ้นมาจริงๆเนี่ยราคามันไม่สูงจนเกินไปผมถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับสายพกพามากๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับสำหรับใครกำลังหาหูฟังอยู่นะครับแบบครอบหูก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ